Harmonic Trading
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าใครที่เรียนสวิงเทรดแล้วสวิงเทรดเดิมแล้วเนี่ยจะเห็นว่าผมสอนแต่ ลักษณะ pattern ที่มันเป็นธง คือวิ่งขึ้นพักแล้วก็ break high ถูกไหม
อ่าวัดเป้า
วัดเป้าออก แล้วก็บอกว่าโอเค ตอนวิ่งขึ้นแล้วพักเนี่ย retrace เอาแค่ สามสิบแปด ห้าสิบ หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ อย่าลึกกว่านั้นนะ ถ้าลึกกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะ break new high มันน้อยมาก
อ่าเพราะว่า momentum มันทิ้งไปเยอะ
ถูก แล้วเราก็เรียนกันแค่นั้น แล้ว
ให้ระวังให้ระวัง
แล้วเราก็หากราฟเทรดกันแค่นั้น คำถามคือแล้ว ถ้ามันถอยลึกกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ล่ะ
เออ
ทำยังไง
เออแล้วทำไมพี่ไม่สอนนะ
ก็มันอยู่ในเรื่องนี้ไง
อ๋อคือว่าเอามาจับอยู่ใน Harmonic ได้
มันไม่ได้จัดอยู่ใน Harmonic Harmonic Pattern คือ Pattern ที่เกิดการ retrace ตั้งแต่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ลงไปจนเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นั้นการที่ขึ้นเป็น A ลงเป็น B แล้วเด้งเป็น C แล้วลง B ลึกๆ
อ๋อที่เขาอะไรนะ
B ยาวกว่า A ก็กลายเป็น strong B
ซึ่งปกติพี่ปุ๊บอกว่าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเทรด
ไม่ต้องเทรด retrace ลึกกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด
อ่า
ไม่ต้องเทรด ใน swing trader เราสอนกันอย่างนั้น แต่ แล้วจริงๆเทรดได้ไหม ได้ แต่มันถ้า retrace ลึกกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ราคาจะเหวี่ยงออกข้าง ถูกไหมครับ แล้วเหวี่ยงออกข้างเทรดยากหรือง่ายครับ
ยาก
ออกข้าง จังหวะ ในการทำกำไรกว้างหรือแคบครับ
แคบ
แคบ จึงไม่สอน เพราะ
ไม่คุ้ม
ชิ มันจะไม่คุ้ม
อ่า
นะครับ แต่จริงๆแล้วในแง่ของ Harmonic Trading มันจะมาช่วย ในการจับจังหวะเทรดตรงนั้น เพราะทุก pattern ของ Harmonic มันคือการที่ราคา retrace ลึก ตั้งแต่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดหก หรือ ลึกกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้นะครับพี่ปุ้ย ของเดิมเนี่ยเราเน้นว่าพอลงย่อน้อยๆจะไปไกล
ใช่
แล้วพอลงย่อเยอะๆอย่างเช่น หกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างที่พี่ปุ้ยว่าเนี่ยคือ
อืม
อย่าไปสนใจมันปล่อยมันไปเลย
ถูก
รอจนกว่ามันจะเบรก ตัวตัว new high ใหม่แล้วค่อยเข้าไปสนใจมันอีก
หรือมีจังหวะหน้าตาในการพักตัวแบบนี้แล้วถึงจะเข้าซื้อได้ก่อนเบรก
อ่า อ่าแต่นี่คือเน้น
คือเนื้อหาเนื้อหาเดิมตรงนั้นก็ยังมีอยู่นะ
อ๋อโอเค
ในในสองวันแรก
โอเค
อ่า แต่ในสองวันหลังที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย เราจะมีเวิร์กช็อปเรื่องของ Fibo แล้วก็มีเรื่องของ Harmonic Pattern
อ่า
ซึ่ง เราก็จะมาเรียนรู้กันว่า แล้ว ถ้ามันย่อลึกกว่า หกสิบเอ็ด ทำไง หรือ ลงมาเป็นชาติแล้วอะ อยู่ๆ turn around ทำยังไง
เออ
เออ
ถ้าอย่างนี้หมายความว่าที่ก็บอกว่า Harmonic เนี่ยเล่นกับเขาเรียกว่าอะอะไรนะ potential reversal zone
ใช่
ก็คือรอจังหวะที่จะกลับตัวแล้วเข้าได้เข้าได้แบบจังหวะสวยที่สุดว่างั้นเถอะ
ก็ ก็เข้าแท่งที่สองตอนกลับตัวเลย
ไอ้
นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ Harmonic Trading เนี่ยมันเราต้องเรียนรู้คำหนึ่งคือเรื่องของ พี อาร์ แซด Potential Reversal Zone นะครับ มันจะมันจะสร้าง pattern เนี่ยมันจะสร้างพื้นที่บริเวณที่จะเกิดการกลับตัวของราคาเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เกิดจากรูปแบบของ pattern และสัดส่วน Fibonacci ที่ค่อนข้างจะแน่นอน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากตรงนั้น มันรู้ได้ด้วยว่าราคา reverse เสร็จแล้ว มันจะไปได้เท่าไหร่
โอ้
เขาถึงคือดังนั้นเนี่ยตัว Harmonic Pattern เนี่ยมันสามารถบอกบริเวณที่ซื้อ
หืม
บอกบริเวณที่วาง stop และบอก target ได้ทันทีที่เกิด pattern มันจึงคำนวณ อาร์ อาร์ ได้ทันที
โอ้
แต่เนื่องจากว่า Harmonic Pattern มันเป็นมันเป็นการเทรดในขณะที่ราคาเหวี่ยง sideway มันจึงต้องเล่นค่อนข้างเร็ว และ
คือเรา
มีวินัยสูงมากในการเข้า stop และ take profit
เพราะว่าช่วงที่จะทำมันค่อนข้างสั้นมาก
ถูกยกเว้นว่าคุณใช้ weekly chart เทรด Harmonic
weekly อะพี่
ทำได้
นานไปป่ะพี่
ไม่นาน บอกแล้วว่า swing trade คุณสวิงได้ทุก time frame
โอ้
ขึ้นอยู่กับคุณเลือกดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย Harmonic Pattern เนี่ยมันจะเกิดเกิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแบบซ้ำๆในทุกๆ time frame ให้เห็น เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนคุณไม่รู้จักมัน คุณอาจจะเคยเห็นมาแล้ว แต่คุณไม่รู้ว่า อ๋อ ถ้าหน้าตาอย่างเงี้ยเขาวัดระยะกันแบบนี้ นะครับ ดังนั้น Harmonic จะสร้างแบบแผนในการเข้าซื้อวาง stop และ take profit ที่เป็นรูปธรรมมาก แต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่า Harmonic Pattern จังหวะเข้าซื้อ จังหวะวาง stop และจังหวะ take profit แตกต่างจาก swing trade เดิม และแบบ trend following สิ้นเชิง บางคนอาจจะไม่คุ้น พี่จะเข้าเหรอ เช่น ผมยกตัวอย่าง คุณรู้แล้ว pattern เนี้ยมันจะถอยแล้วเกิด reverse ที่แนว Fibo ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง Harmonic Pattern บอกว่าให้เข้าซื้อที่ ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง แล้ววาง stop ที่เส้น ร้อยสามสิบแปดจุดสอง
อ่ะ
อืม
อีกทีได้ไหมพี่
อย่างนี้เป็นต้น คือวาง stop ด้วย Fibo
แล้วเป้าอะครับ
อย่างนี้เป็นต้น ฮะ
แล้วเป้าอะ
เป้าก็ดูว่าลงมาเท่าไหร่เด้ง target แรกหกสิบเอ็ดจุดแปด
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้น
เฮ้ยมันมันดูเหมือน อาร์ อาร์ มันจะน้อยนะพี่นิดเดียว
ไม่น้อย เพราะว่าเราเข้าตอนมันกลับตัวพอดี
อ๋อโอ้อ๋อใช่เพราะของเดิมมันต้องรอเบรกใช่ไหม
คือ เกิด เกิด hammer ที่เส้น ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง แท่งถัดไปยกเปิดสูงขึ้นกว่า high ของ hammer เข้าเลย
โอ้
แล้ววาง stop เส้น ร้อยสามสิบแปด โหดไหม
โหดพี่
โหด
แล้ว
ใจไม่ได้นี่จบชีวิต
นั่นน่ะดิกำลังจะถามว่าแล้วแล้วถ้ามันลงต่อนี่ทำยังไง
ก็ cut
เออฟังดูง่ายดีจัง
ก็ cut คือถ้าถ้าลงต่อเกินเส้น ร้อยสามสิบแปด
อ๋อก็คือมีแนว Fibo ที่บอกอยู่แล้ว
ก็ ก็ cut อ่าก็ cut แล้วเราแล้วด้วยทฤษฎีของ harmonic มันก็เลยบอก มันก็จะบอกเราว่า อ๋อ ถ้าอย่างเงี้ย หลุดต่ำกว่า ร้อยสามสิบแปดจุดสอง extension ใช่ไหม มันจะลงไป ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด extension แล้วเปลี่ยน pattern กลายเป็นอีก pattern หนึ่ง
อื
อืม
ม
ซึ่งอันเนี้ยมันมันต้องมาเรียน ต้องมาเรียนนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยตัว Harmonic Pattern เนี่ย หลายคนมาถามผมว่าพี่ Harmonic Pattern ต่างไงกับ Elliott Wave
เออ นั่นน่ะสิพี่
ต่าง Elliott Wave เนี่ยสอนในการนับการเคลื่อนที่ของราคาแบบต่อเนื่องกันไปเป็นชุด
เอ้า
ไม่มีขาดตอนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C
เอา harmonic ก็มันเป็น
ไม่ Harmonic Harmonic ตอนวิ่งเป็นเทรนด์มันไม่สนใจ
ชุดชุด
ไม่มี Harmonic Pattern ตอนวิ่งเป็นเทรนด์
อ๋อ
Harmonic Pattern จะเกิดตอนพักตัว หรือตอน sideway
เท่านั้น
เท่านั้น ดังนั้นถ้าเทียบกับ Elliott Wave คุณจะเห็น Harmonic Pattern ในขึ้นใน wave สอง
กับ
wave สี่
อ่า
หรือ wave A
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ในชุดพักตัว จะเกิด Harmonic Pattern ถ้าวิ่งเป็นเทรนด์มีแต่ธงไม่มี Harmonic
เออ
อืม
อันนี้ก็เล่นได้ซอยยิกเลยพี่
ซอยหยิก
ตอนเราก็เล่น
ดังนั้นเนี่ย กลายเป็นว่า
ไซเวย์
Harmonic Pattern เนี่ย เทรดเดอร์ที่ใช้ในการเทรด forex
อืม
เทรด commodities หรือเทรดพวก gold spot เอาไปใช้เยอะมาก
เพราะมันเล่นอยู่ในกรอบใหญ่ๆ
มันเล่นอยู่ในกรอบ
ครับ
อ่า มันเหวี่ยง มันเล่นอยู่ในกรอบ มันไม่ค่อยมี trending แบบในภาพใหญ่ๆ
ครับ
นะครับ ก็ทำไมต้อง Harmonic Trading อันนี้บอกไปแล้ว เพราะว่ามันจะสร้างทุก time frame ให้เราเห็นนะครับ แล้วก็เกิด correction ต่างๆ